Hello. <laughs> What time is it now? It's about ตอนนี้ประมาณแปดโมงนะคะ นัดเพื่อนๆจะไป Oxford อ่าตอนแปดโมงครึ่ง แต่ว่าแปดโมงเรามานั่งรอเพราะว่าเรามากินข้าวกันก่อน ทำเอ่อ meatball and ขนมปัง and bread. How was it? Is it great?
Nice.
<laughs>
Nice. It is nice.
จ่ายเงินไว้จ่ายเงินไว้ ทำ meatball มาให้เพื่อนๆกินนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ Wimbledon Train Station and Underground นะจ๊ะ วันนี้จะไป Oxford เดี๋ยวรอเพื่อนกินข้าวก่อน เดี๋ยวมาครบค่อยถ่ายใหม่ ตอนนี้เรามาที่สถานีรถบัสแทน เพราะว่าตอนแรกเราจะไป Oxford ด้วย train แต่ว่าคือเมื่อวานดูราคาไว้มันแปดปอนด์แต่พอดีว่าเราไม่ได้ซื้อเอาไว้ แล้วพอมาวันนี้เราไปดูที่หน้าอ่า ticket office มันยี่สิบสี่ปอนด์เราก็เลยไม่ไป มันแค่ขาเดียวไงยี่สิบสี่ปอนด์ทีนี้ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นไปรถบัสแทน สิบแปดปอนด์แต่ว่าทั้งไปและกลับ ตอนนี้มาลงที่เอ่อ tube สถานีวิกตอเรีย แล้วก็เดินเดินเดินจะสนามเป็ดน้อยของเรา
Fourteen pounds. Yeah, yeah, yeah. 誒，上樓上。
ตอนนี้ได้รถแล้วนะ ครับ
The view may be better. 學校你都識揀啊，真係。
โอเค ตอนนี้เราได้รถแล้วนะครับ Hi. What's your name? What's your name?
Madoka.
Madoka from Japan. And
And take photo together. Um,
this is my video. Yeah, yeah.
video. <laughs>
What's your name?
Yeah, I'm Carrie.
Yeah, Carrie from Macau.
Yes.
And
Akane.
<laughs> okay.
Akane.
And
Hi.
你好。
I'm Sarah from Macau. I'm Megumi.
โอเค พวกเราคือผู้ร่วมชะตากรรมกันนะจ๊ะวันนี้ เราใช้วิธีนั่งรถบัสไปนะจ๊ะ แต่งตัวเหมือนกันเลยอะ So we dress same. <laughs> โดยที่ไม่ได้คาดหวังนะจ๊ะ เดี๋ยวถึงแล้วค่อยอัดใหม่ เดี๋ยวถึงแล้วเป็นไงค่อยมาอัดต่อเนาะ
Ah.
ตอนนี้เราถึงที่ Oxford แล้วเป็นที่เรียบร้อย Where we go? เอ่อ
Uh, uh, I don't know. Oxford Castle. No idea.
Ox
Ox Oxford
Oxford Castle
Castle.
อ่ะ Oxford Castle นะครับ
Yeah.
Today is very hot,
Yes.
sunny day.
It's a beautiful day.
ร้อน มากๆ Yeah. อากาศเหมือนเมืองไทยมากวันนี้ร้อนที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ Oxford Castle เหมือนเขาปรับปรุงให้มันแบบมีพวกร้านอาหารอะไรด้วยนั่งกินกลางแดด ร้อนขนาดนี้นั่งกินข้าวไหวเหรอ ไม่ไหวนะ ตอนนี้เราเข้าไป อ่า Oxford Church หรือว่า Christ Church เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สวยมาก ข้างในก็ใหญ่มาก แต่ครั้งที่แล้วพัดมาแล้วครั้งนี้พัดเลยไม่ได้มา ก็เลยให้เพื่อนเข้าไป พัดมารออยู่ที่นี่ Alice Shop ตอนนี้ก็เกือบสี่โมงแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปไหนต่อไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ Saint Mary Church ที่ Oxford นะครับ ระหว่างทางกำลังจะเดินไป Library ก็เลยแวะมาดูแป๊บนึง เรามาถึง Library แล้วนะครับ มันขาวอ่ะ เป็นกำแพงสีได้เหมือนกันหมด ตอนนี้กำลังเดินหาทางเข้ามหาวิทยาลัย Oxford นะครับ หาไม่เจออ่ะ อยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ โอเค และแล้วเราก็หา เอ่อ Oxford University ไม่เจอนะจ๊ะ ตอนนี้ดึกแล้ว กำลังรอรถบัสจะกลับ เราต้องรอรถบัสที่จะกลับเมืองตรงนี้ เพื่อนๆก็หิวก็เลยหาอะไรกินกัน
มาจินอะ
<laughs> Yes เขาเริ่มหาดินเนอร์กันแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วปิดทริปสำหรับ Oxford นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ถ้าได้ไปที่ไหน บ๊ายบาย เมกุมิ เอ้ย อากาเนะ บ๊ายบาย